สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคาเซอร์นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม
เฮ้ย
จอย
แชร์ไม่ได้
แชร์จอให้
จอมเบิร์ด
อยากคิดอยู่
ดูแล้วไหมล่ะ
กูแชร์ไม่ได้
ขวาล่างขวาล่างมาที่ ขวาล่างมาเทพ
ขวาละ
แบตเหลือเยอะมากมา
เอ๊ะไม่เนียนเหรอ
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง
เห็นปะ ฮวงจุ้ยกูอ่ะ
มันไม่เนียน
เรื่อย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 เกิดขวากลาง
คือแบบ แค่นี้ก็ฮวงจุ้ยกูแล้วอ่ะไอ้เหี้ย อ่ะเกิด
มาแล้ว ชน ติ๋ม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 
ไม่มี
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วด่านโปรดกูด้วยเรียบร้อย
มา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 เออเอ้ย
อ้าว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 
เฮ้ยพี่จอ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 ยเกิดอะไรขึ้นพี่
โต๊ะกับข้าวไงโต๊ะกับข้าว
เดี๋ยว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 เมื่อกี้อยู่กองฟางมันเลื่อนไปได้ไงก่อน
ไม่ได้ดีแล้วไม่ลงห้องวีไม่ไม่กูไม่ให้มันลงห้องวี
ไม่ได้ไอ้เฟิร์สฉีกไอ้เฟิร์สฉีกไอ้เฟิร์ส ฉีกไอ้เฟิร์สฉีกไอ้เฟิร์สฉีกไล่กูเอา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 กู
กูกูดึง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 มีโบโลกูมีโบโล
เออมึงดึงมึงดึงมึงดึงอยู่กูอยู่กูอยู่กูกลับแล้วนะ
มัน
ไม่กลับไม่กลับไล่กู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 
มันเลี้ยวมา
มาฮิวฮิว
ทิ้งไปเครื่องติ๋ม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 
ไม่มี
เอ้า
เฮ้ย
ล่องน่องเป็นไงล่ะล่องน่อง
ไดโน
เฮีย
โต๊ะกับข้าว
ต่อกับข้าวไหมล่ะ
เรียบร้อยตัวของข้าว
สถาน
ปาร์ตี้แตกเลย
กูยังไม่ได้ไปไหนจริงๆยังเล่น
ก็แค่บอกว่าสร้างสถานการณ์มาก็จบแล้ว เดี๋ยวกูเล่นเอง
อยู่กูอยู่กูไหมหมูอยู่กูไหมหมู
อ่ะแล้วกูดึงไดโนเองอ่ะ
เดี๋ยวไปดู โอเค
กลับกลับไปหาไดโน
พี่จอยพี่จอยพี่จอยปั่น
กลับมากลับมา กลับมาเรื่อยด้วย
เอากูเอากูเอากู
ไปแล้ว
เอากูเอากูเอากู
ไดโนกูไม่โอโร่นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ซ้ายกลางปั่นซ้ายกลาง
มีใจมีใจไหมมีใจไหม
คอกูคอกูคอกูไปแล้วเขาไปแล้ว เป็นไงล่ะ
โอ้โหเหี้ย
ไปด่าเขาน้อง
กูไม่โอโร่ไอ้สัส กูแย่แล้วไอ้เฟิร์สไม่ได้เพื่อนไม่ทันมึงเนียน
ไปด่าเขาน้องไอ้เหี้ยสมเพชว่ะมาถึงกูอ่ะ
มันเป็นจังหวะช่วยเหี้ย มึงดึงนี่
ดึงไม่ได้ยังไม่ใช่ตอนนี้
ไอ้ไม่ได้ไอ้เฟิร์สไม่ได้ ยัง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  เห็นเห็นปะวะไม่เห็นสวย
ไม่เห็นเห็นแล้วไอสัตว์
เห็นนะ
เอ้า
เฮ้ยไม่เห็นไอ้โง่
เรียบร้อยลาก่อน
สวย
พ่อมึงบอลฮะบอลลงหมดเหรอ
ไอ้เหี้ยโมโลหมด
แปดวิอะ
อุ้มสวย
ทางหลัง มึงไปมึงไปมึงไป
กูเข้ามาที่ก่อนแล้วกัน
บอกไปสองรอบทำได้แค่นั้นแหละ
เอออยู่กับมึงอยู่กับมึงอยู่กับมึงไล่มึงไล่มึง
ให้มันเอากูให้มันเอากูให้มันเอากูเฮ้ยไม่เอาแล้วไปบนไปบน
กูฉีกโอกาสนะ
ไปบน อยู่บนเนินอยู่บนเนิน
ทิ้ง
มันมีไอ้มันมีไอ้นี่เหรอวะทิงเกอร์เลอร์
ไม่มีมั้ง
เอาพี่เอาพี่
ปั่นดีกว่ามั้งปั่นเถอะ
เครื่องกระทืบเครื่อง
ช่างแม่ง
เอาก่อนเอาก่อน
กระทืบเครื่องซ้ายกลาง กระทืบเครื่องซ้ายกลาง
มึงมีไดฮาร์ดใช่ปะล่ะกูไม่มีกูมีปัดเดียว
ขอบจอนะ
ปั่นไป
มา ไอ้เฟิร์สฉีก
มามามา เดี๋ยวกูเล่นเองตรงเนี้ยบ้านเกิดกูเองบ้านเกิดเมืองนอน
อ่ากูฉีกกูฉีกกูฉีกมึงเล่นไปมึงเล่นไปกูฉีก
กูปั่นอยู่ขวาบน
บ้านเกิดเมืองนอนกูอะน้อง
เออกูปั่นสายล่าง
เข้าไปแล้วไม่เอากู ไปเนิน ไปบ้านเต๋าไปแมทเทพ
เออ ไปแล้วไปบน
เชี่ยมาเครื่องนี้มันไม่ให้เก็บ
ได้กลับมาปะเนี่ย ไปมาหากูมาหากูบ้านเล็ก
มันก็จะโค้งไปมันก็จะโค้งไป
ดูด้วยนะว่าทีก็เลอร์หรือเปล่า
กลับ กลับ
ไม่มั้งน่าจะไม่
กลับกลับกลับ
เอ้ยไปบนไปบนไปบน
ไปบนแล้ว
ไปขวาบน
ทิงเกอร์เลอร์ปะดูดิ
ไม่รู้
สวย
เหมือนจะทิ้งเหมือนจะทิ้งเลย เหมือนจะทิ้งเหมือนจะทิ้ง
ทิ้งอะไรวะ
ทิงเกอร์เลอร์
ทิ้งน้องน้อย
สวยพี่ผมกำลังจะเล่นเลย
กูนึกว่าจะทิ้งจายสัตว์ทิ้ง
ทิ้งน้องน้อยอะชักกระโปงลิง
<laughs> คนละทิ้ง
อ้าวเหรอ มันเลื่อยสับหลังกูสะบอกว่า
อยู่กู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 
เออมึงเล่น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 สายล่างกันเสร็จ
ของกูสวนจะเสร็จเอ้ยไม่ใช่สวนไอสัตว์ทุ่งข้าวโพด
ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์เลอร์
โอเคโอเคโอเคโอ
โอเคโอเคโอเค
ทิงเกอร์เลอร์
เคโอเค
มาหากูมาหากูมาหากู
เสร็จ จอยอยู่ก่อนพี่
ไปไหนอะเขาเลื่อยไปไหนอะอ๋ออ๋อเขาไปไหนอ๋ออ๋อเขาเลื่อยไม่อยู่แล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
มามามา
เขาไปหามึงอะคนที่ปั่นเสร็จอะ
เออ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 
แล้วก็แล้วกูก็เสร็จไปเดี๋ยว
มาแล้วพี่จอย พี่ก็เริ่ม
ปั่นบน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 ให้ได้
ทิงเกอร์เลอร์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 
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จอยสอง พี่จอยเล่น
กูโดนไปเลย
ช่วยด้วย
ยังยังยังไม่เอาไม่เอาไม่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
ผมมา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 ผม
สองนุ่มอยู่ไหนสองนุ่ม
สองหนุ่มอยู่บนขวาบนครับ
โอเคกำลังไปค่ะ
อยู่กูบ้านเล็ก
ช่วยด้วยพี่พี่จอนโฮยช่วยด้วย จะได้ยินเดี๋ยววะ
โอเคโอเค
ทิ้ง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 
เฮ้ยหมาพี่จอยอยู่หลังพี่อะ ช่วยด้วย <laughs>
สาวแปด
สวยด้วย
ไปแล้ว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 
กูปั่นสายบน
เจอไดโนอะไดโนล้มได้นะ ไว้ใจกูว่า
ไม่เป็นไรพี่ฮิวตัวเองละ
พอทิ้งบอกกูนะกูปั่นสายบนอยู่นะ
กูรอช่วยไดโนอยู่
มันมี perk ของไอ้เนี่ย Trapper อะ
เออหลอด
skill check เล็กอะ
เออใช่หลอดเล็ก
ไอโนเล่นนี่ใช่ปะ
กูช่วยไดโนเองกูช่วยไดโนเอง
อุ้ย
อยากให้ล้ม
เจอกูอะดิเหี้ย
พอ
เฮ้ยไอเฟิร์ส
เฮียเฮียเฮียโทษโทษ
เฟิร์สเห็นเห็นเห็นเฟิร์ส
ปั่นบ้านใหญ่นะปั่นบ้านใหญ่
เห็นอะไรเห็นอะไรครับเห็นอะไร
ไอเพื่อนสวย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 
เห็นอะไรครับเห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ <laughs> เห็นอะไรครับ
ไอโนมาไล่มึง เฟิร์สฮิวกูดิอยู่ไหนวะ
กูอยู่ที่เดิมที่มึงที่มึงแยกจากกูอะ มากูฮิวมึงเลย เออกูฮิวไม่ขึ้น
ไม่รู้
ไฟฉายกูหมดแล้วนะ
ไม่ไม่กลับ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 
กลับ
ไปแล้ว
กลับกลับกลับไปบน
มานี่มานี่
เอากูเด
ไอ้มึงเฟิร์ส
เอากูเดไปที่
ไอ้ไรกู
ปั่น
ที่เครื่องเปล่าวะมึงก็เฉียวไป
ปั่นบ้านใหญ่ปั่นบ้านใหญ่
ทันไหมเนี่ย
ทันทันทัน
ทันอยู่ อยู่กู
สบายสบายเพื่อน
กูไม่ได้พับโง่ๆไอ้เด็กที่อ่ะอยู่กู ทิ้ง
อยู่กู อยู่
ไปไล่เครื่องไปไล่เครื่อง
อยู่กู
มึงเล่าไปมึงเล่าไป
อยู่กู ผมขอพับไม้นี้ก่อนสักแผนหนึ่ง
สวย
ขอไม้นี้อีกที
ทิ้งกันเลอร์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 
อ๋อ
สวยกูซ้ำเครื่องกูซ้ำเครื่องกูซ้ำเครื่อง
เขาไปเครื่องที่จะเสร็จแต่ไม่ช้า
แล้วมาแล้วมาแล้วไม่รู้มา
ไปฉายหมดแล้วนะ
โอ้โห
เชียร์ละพี่จอย
แย่
ไม่
ไปฉายหมดว่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเตรียมใครก็ได้เตรียมดึงได้ไหมกูเก้าเก้าไว้โอ้โหแม่งเจ็บกันหมดเลยนี่หว่า
กูแลกกูแลกได้นะกูแลกนะกูมีกูมีอะดรีนาลีน
เออมึงแรกมึงแรกมึงแรก มา
มาเครื่องไปบนเอ้ยไปไปไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
มากูมากู
มึงรอจุดได้ปะ
กูจุดเลยละกันเพราะมันอยู่ใกล้กูขาดนี้
สวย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 แล้วสวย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 แล้ว
ปาดเปียวเคี้ยวโปเต้ เมื่อกี้ก็ไม่มองหลังกูเล่นได้สัมเพาที่สุดใน
กลับแล้วบอกนะ
กูกระตุก โอ้โหมันกลับไปแล้ว
มันมามันมามันมา
มามามา
เรียบร้อย
จะโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
โนแทงหลังไป
มันเลี้ยวได้ยังไงตรงนี้
โอ้โหเยี่ยไม่ได้มุมนี้
แทงหลัง
ไม่โดน
โอ้แทงหลังก็ไม่โดน
ไม่มี ไม่โดน
มีเขามี
มีมีมี
แทงหลังคมคม
แย่แล้วมันเอาตายเลยมันเอาตายเลย
ไอโนมึงถอนเสาตรงนี้ทำเหี้ยอะไรมึงจุดธูปมันไอสัตว์
ไปไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงจะเปิดประตูแม่งจุดธูปเรียกมันไอสัตว์
มีคนรู้สึกไม่ตึงนะ
เดี๋ยวเราบอกรู้สึกไม่ตึงว่ะยังไม่ยังตึงไม่พอ
ตัวไปเฟสหนึ่งแล้วนะไอ้เหี้ยนั่นนะ
แอนเด็ด
กูเปิดประตู
กูจูให้อยู่กูจูให้กูจูให้
สายล่าง
ได้ด่านโต๊ะกับข้าวกูมันก็จะชิวๆหน่อย
เออเออกูเปิดประตูซ้าย กูเปิดประตูสายกลาง สายกลางจะเสร็จสายกลางจะเสร็จ ทิ้งมาทิ้งแล้วบอกกูนะ
มันไปประตูมึงไปประตูมึงประตูมึงประตูมึง ประตูมึง
ไอ้โน้ไอ้โน้ระวัง ถีบไปก่อน
ประตูกูได้ละ
มันเปิดประตูมันเปิดประตูมันเปิดประตู
เปิดประตูได้เลยเหรอ
ไปแล้วทิ้งแล้วไปประตูนู้นเออไปประตูมึง
ประตูกูเหรอ
ไอ้โนออกได้นะประตูนะ
อ่ะเหลือกูคนเดียวอ่ะฮะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูไปบล็อกได้นะ
กูทัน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 กูมีปาดเปียวเคียวโปเต้
กด
ยังยังมีคนยังมีคนถอนเสายังมีคนถอน
ไอ้โนเสานะ เดี๋ยวที่นี่เขาหน้าแหกกูดูตรง
<laughs> เอาฮิวกูฮิวกูดิ ปล่อยไรเหี้ย
กูไปก่อนละ โอ้คนเก็บเวลกูแตก
น่าจะคนไทยนะ เอ็กดี อ่ะ